เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ออกมาดีครับ
เอาบ๊อบเอาบ๊อบเอาบ๊อบ
<laughs>
ต่อไปได้ไหม
กินเหล้าเปล่าวันนี้มันเกิดกู ไปไหม
ป่านเปื้อนป่านเปื้อนป่านเปื้อน
บ๊อบเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมวันนี้ไม่มาสอบ
ชื่อมึงโคตรบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกเลยอะเทียน
กูอยากเมาต่อว่ะเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ได้มึงรอกูอาบน้ำแป๊บ
ได้เลยกูเข้าไปนั่งข้างในได้ไหม
ได้ ได้ ได้
เสนอยาแก้ลืม
02
02660022พี่รบกวนการไปทั่วประเทศถึง100 บาทเข้าทีเข้าถุงเป็นการประเทศย้ำ ย้ำที่เล่นคอนเสิร์ตถ่ายไรเหรอ ตบให้แบบเด้งไป
ไอ้กิ๊กไอ้ บอไม่
ไม่ต้องตบ
ไม่ต้องตบ
เจ็บเจ็บเจ็บ ตัดตัวตัดตัวตัดตัวตัวไม่ได้ทิ้งแล้วกูหลา
เอ๊ะขอเสนอวันนี้ เฮียถ้ามึงคิดแบบ
F U future and sleeping through for the pizza company. Okay.
No, I don't know.
I don't know TV ได้ไง I don't know.
ถ้ามึงคิด
จริงจังหน่อย เป็น professional หน่อยเป็น professional หน่อย
พี่การหัวเราะข้างหลัง บอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูจะขึ้นมาเรียน ลงลงลงใส่ ลงอารมณ์อ่ะ ลงใส่อารมณ์อ่ะ
ใส่กับเสีย
โอ้ใส่
กับปากกูทำไม
ขอโทษพี่ขอโทษ
ผิดอะไรผิดอะไรผิดอะไรวะ
เกมบอกให้ใส่ลมแบบเกม
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อย เป็น professional หน่อยเป็น professional หน่อย
มึงแล้วใช่ไหม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูจะขึ้นมาเรียนมึงอย่าชวนกูเหลวไหลดิ ไอ้เหี้ย ไงมึงจะไงต่อวะต่อวะ
How to get along and saw your back from outer space. I just walked in to find you here with that.
เปติ้งหนังนี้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 